หก วิธีช่วยให้แบตเตอรี่ใน iPhone อึดขึ้นจะมีวิธีอะไรบ้าง ไปดูค่ะ ไปดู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 
หนึ่ง. การปิดระบบสั่นของคีย์บอร์ด การปิดระบบสั่นของคีย์บอร์ดบนหน้าจอมันมีผลกับเรื่องแบตเตอรี่ของมือถือมาก ดังนั้นเราสามารถกดปิดได้ง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ให้เข้าไปในการตั้งค่าจากนั้นไปที่เสียงและการสั่น เลือกไปที่การตอบสนองแป้นพิมพ์ จากนั้นกดปิดการใช้งานให้เป็นสีเทาแทน สอง. ปิดระบบการเปิดให้มองเห็น AirDrop Sharing หากใครนะคะที่ใช้งาน iOS หรือ iPadOS เวอร์ชันสิบเจ็ด จะมีฟีเจอร์ที่เราตั้ง iPhone ไว้ใกล้กันแล้วสามารถส่งรูปภาพหรือ contact ให้กับเครื่องเข้ากัน หากเราไม่ได้ใช้บ่อยมันกินพลังงาน โดยมีวิธีปิดดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าจากนั้นไปตรงคำว่าทั่วไป แล้วให้เราไปปิดคำว่านำอุปกรณ์ทั้งสองมาไว้ใกล้กันค่ะ สาม. เลือกใช้แผนที่ออฟไลน์ ใน Apple Map จะมีฟีเจอร์สำหรับลดการใช้พลังงานด้วยการดาวน์โหลดแผนที่มาแบบออฟไลน์ได้ ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในพื้นที่สัญญาณแย่ๆสามารถใช้แผนที่แบบออฟไลน์ดีกว่า แต่แลกกับการเสียพื้นที่ของเครื่องไปบ้างนะ สี่. ปิด Always on Display สำหรับคนที่ใช้ iPhone สิบสี่ Pro และ สิบห้า Pro คงรู้กันดีว่ามีฟีเจอร์หนึ่งขึ้นมาคือ Always on Display ฟีเจอร์นี้จะทำให้หน้าจอติดตลอดเวลาไว้ดูเวลาหรือข้อมูลที่จำเป็น การเลือกปิดฟีเจอร์นี้ก็จะช่วยให้ประหยัดไฟและแถมถนอมหน้าจอได้ด้วย ห้า. ตั้งค่าจำกัดในการเข้าถึงระบบบอกพิกัดของแอป เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องที่ดีคือถ้าเราควบคุมการบอกพิกัดของแอปพลิเคชันได้ มันก็คงจะดี ทั้งนี้เราสามารถเลือกให้แอปทำงานหรือจะเลือกให้เปิดเฉพาะเวลาใช้งานแอปพลิเคชันได้ หก. ใช้ Low Power Mode เป็นวิธีที่จะช่วยให้ iPhone ของเรานะคะ กินไฟน้อยที่สุดคือการเปิด Low Power Mode ซึ่งทำให้ตัวเครื่องจำกัดทั้งแอปที่มีการทำงานที่พื้นหลัง ลดความเร็วของ refresh rate ที่หน้าจอ ลดการดึงอีเมล และช่วยให้แบตเตอรี่อยู่ได้นานมากขึ้น แต่ว่าโหมดนี้จะทำงานจนกว่าคุณจะชาร์จไฟค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริคง่ายๆในการใช้ iPhone เพื่อนๆอย่าลืมลองทำตามกันดูนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวมีคลิปดีๆมาแบ่งปันทุกวันค่ะ บ๊ายบาย